และแล้วก็ถึงเวลาแห่งการทดลอง อันแรกค่ะ รถของเล่นของน้องแอนนา
แล้วมีการ
รถคันนี้น่ารักมากเลยนะคะ นี่ อ่า ทดลองเลยค่ะ
อยากเอาสีนี้
ได้เลยค่ะ
ไหนล่ะ
ตื่นเต้นจังเลย นี่คือแท่งแม่เหล็กนะคะ นี่มีขั้วบวก
ป๊าไง
และขั้วลบนะคะ
ป๊า
เฮ้ย ดูดได้ อ่าใส่เครื่องหมายถูกตรงคำว่าดูดเลยค่ะ รถของเล่น อุ้ยดูดได้นะคะ โอเคค่ะ อันที่สองค่ะ ไส้แม็กค่ะ
แม่ค่ะ ถ้าไม่ดูเขียนทำไมพี่
<laughs> ได้ค่ะ ไส้แม็กไส้แม็กนี่เด็กๆต้องระวังนะคะ
ใช่ไหม ตะกี้ตามมือไปแล้วค่ะ
ใช่ มันตำมือได้นะคะ ไส้แม็ก ใช้เสร็จแล้วต้องเก็บเป็นที่ด้วยนะคะ ถ้าเราเผลอเหยียบนะ
อันนี้น่าจะได้นะ
เผลอเหยียบแล้วแย่เลย เฮ้ย ได้จริงๆด้วยค่ะ
แต่เด็กๆไม่ควรเล่นนะคะ
ค่ะ โอเค ต้องรีบเก็บนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ
เขียนเครื่อง
อ่าเขียนเครื่องหมายถูกค่ะ
ไหม
ดูด ต่อไป หวีค่ะ
หวี
หวีอันนิดเดียวเองอ่ะ น่ารักมากเลยนะคะ หวีมันจะดูดหรือไม่ดูดคะ อาชีมาทายกับเจ้ไหมครับ
น่าจะไม่ดู
เฮ้ย หวีไม่ดูดอ่ะ เพราะว่าหวีเป็นเนื้ออะไรคะเนี่ย
พลาสติก
พลาสติก แม่เหล็กไม่ดูดพลาสติกนะคะ
แล้วอันนี้ล่ะ
อูหวีใหญ่
ไม่ดู
ไม่ดูดค่ะ อืม
ไม่ดู
ไม่ดูดค่ะ <laughs> อ่า หวีไม่ดูดค่ะ เขียน เขียนผลการทดลองก่อนค่ะ
จะหยิบบี
<laughs> หวีไม่ อ้าว เขียนตำแหน่งหวีสิคะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ เอายังลบๆค่ะ
อยาก ไป
<laughs> ครับ
นี่คืออะไรน้อยๆที่
โอ้ ตกแต่งเสื้อเหรอครับ แต่มันจะติดเสื้อผ้าได้นะลูก เอามาติดตรงนี้ดีกว่า ตกแต่งตัวยูนิคอร์นดีกว่า เออ ปั๊มลงไปเลยครับ
ไม่ดู
อ่า ข้อต่อไปครับ คลิป
คลิปนี้กระ
หนีบกระดาษ คลิปหนีบกระดาษค่ะ
ไหม น่าจะดูนะคะ
จริงเหรอคะ มาม่าว่าไม่ดูดค่ะ เฮ้ย ดูดค่ะ ว้าว
แบบนี้
ว้าวโอ้โหเป็นรอยคลื่นเลยอะ
ต่อไป
ข้อต่อไปค่ะ ปออากอ
อ๋อปากกา
ปากกออากา
ไอ้ มันติด
ปากกา
มันติดกัน
มันติดกันเพราะว่ามันเป็นของ
มันเป็นตรงนี้มันเป็นที่วักมากเดี๋ยวเอามาค่ะ
ค่ะ มามาว่าดูดค่ะ
ไม่ดู
ไม่ดูดแฮะ ปากกาด้ามนี้ไม่มีส่วนประกอบของการดูดนะคะ
เอาอันเล็กบ้างสิลูก
ไม่มีส่วนประกอบของเหล็กนะคะ
ไอ้แม่เล็กดูดกัน ตรงนี้เหรอ
ค่ะต่อไปข้อหกนะคะน้องนาเขียนเป็นเลขไทยน่ารักมากลูกเต๋ามามาว่าดูดค่ะ
ลูกเต๋า ไม่ดู
อ้าว ผิดตลอดเลยอะลูกเต๋าไม่ดูดเพราะลูกเต๋าเป็นพลาสติกโอ้แม่เหล็กดูดกัน
อุ้ยดูดกันสามอันเลย
ใช่ค่ะ
อุ้ย
ไม่เป็นไรค่ะ
ต้องอยู่แข่งขันกันนะ
ใช่ทำเครื่องหมายเลยค่ะไม่ดูดค่ะ ลูกเต๋าไม่ดูดค่ะ
ซื้อโรตีเลยครับ
ต่อไปฝากล่องค่ะมามาว่าดูดค่ะ
หรือว่าไม่ดูด
จริงเหรอคะ ไม่ดูดค่ะ
ผิดตลอดเลย
ผิดตลอดเลยนะ อ่ะ บันทึกผลการทดลองเลยค่ะ
ไม่ดูด
ไม่ดูดค่ะอันสุด
เหลือข้อสุดท้าย
สุดท้ายค่ะ
ข้อเบกันไก่อุ้ยต้องระวังเลยหนูว่าน่าจะดูด
จริงหรือเปล่าคะเอ้ยดูดค่ะ
แต่ยกไม่ขึ้นนานๆมาว่าก
แต่ยกไม่ เพราะกรรไกรมันใหญู่โอ้สวยครับ
ตี
เออต้องเอาสองอันช่วยกันใช่ไหม
แต่ตรง ตรงนี้ไม่ดู
เพราะว่าอะไรคะ ต้องเป็น
หมามาทายผิดตลอด
ใช่มันเป็นพลาสติกใช่ไหมคะดูดแต่กรรไกรอันนี้มันใหญ่มาก
มันก็เลยยกไม่ขึ้น
มันก็เลยยกไม่ขึ้นนะคะ
อ้ายไม่ไหลดูดไม่ไหล
นี่นี่นี่หมาม้ามีกรรไกรอันเล็กลองดูสิคะว่ามันจะยกขึ้นไหมโอ้ชี้ทำแหวนค่ะ
วิมันพัง
อืมไม่เป็นไรค่ะ ไหนลองดูกรรไกรอันเล็กสิคะว่ามันดูดขึ้นไหมคะ
แล้ว ไม่ขึ้น
เพราะว่ามันหนักใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เพราะมันไม่ใช่ตรงกลาง
อ๋อ
แหวนเห็นทำแหวน
ถ้าตรงกลางมันก็มันไม่ดูดเพราะว่า
เป็นพลาสติกใช่ไหมคะ โอเค อ่ะบันทึกผลการทดลองเลยค่ะกรรไกรดูดหรือเปล่าคะ
ดู
ดูดค่ะ อ่ะช่วยสรุปให้เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะอ่ะสรุปผลการทดลองให้เพื่อนๆฟังค่ะว่ามีอะไรดูดหรือไม่ดูดบ้างคะอันแรกหมอม้าจะอ่านให้ฟังนะคะอันแรกรถของเล่นค่ะ
ดูด
ดูดค่ะอันที่สองไส้แม็กค่ะ ไส้แม็กค่ะ
ใช่ไหม ด
ไส้แม็กูดูด
ด
อันที่สามหวีค่ะ
ไม่ดูด
อันที่สี่อะไรคะ
กลิปหนีบกระดาษ
ดูดไหมคะ
ดูด
ข้อที่ห้าอะไรคะ
ปากกาไม่ดูด
ข้อที่หก
ลูกเต๋าไม่ดูด
ข้อที่เจ็ด
มามาว้า
ว้าว
วฝาไม่ดูด
ข้อที่แปด
กรรไกรดูด
โอเคค่ะ สรุปผลการทดลอง แม่เหล็กจะดูดวัตถุที่มีอะไรเป็นส่วนประกอบคะ ของเหล็กนะคะ
เล็บ
แต่ถ้าเป็นพวกพลาสติกแบบนี้ดูดไหมคะ
ไม่ดูด
โอเคค่ะ สำหรับวันนี้น้องนาชอบคลิป เอ้ยชอบการทดลองนี้ไหมคะ ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
อ่า แล้วพบกันใหม่
เพื่อนๆดูนะคะ
โอ้ย
เพราะหมายบ้ามันไม่ร่วงนะมันจะติดเพลง
มา โอ
ลอง้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอ้า
เอ้ย เอ้ย โอเคค่ะอนาลาทุกคนหน่อยค่ะ
บายบาย